อนาคตของเองจะอยู่เปเชต่อหรือว่าจะย้ายไปเรอัลมาดริดอันนี้ก็ไม่รู้หรือว่าจะไปทีมอื่นนะครับมีการเปิดเผยบอกว่าประธานเอ็มบัปเป้ต้องยอมหั่นค่าเหนื่อยของตัวเองลงบานเลยถ้าหากว่าจะไปเรอัลมาดริดนะครับ รายงานข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ครับบอกว่าเอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์ของเปเชครับอาจจะต้องยอมหั่นค่าเหนื่อยที่ได้รับอยู่ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ต่อปีลงมาถ้าหากเขาตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้อนาคตของกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยยังเป็นปริศนาท่ามกลางกระแสข่าวเจ้าตัวเตรียมย้ายไปเล่นในสเปนกับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญากับเปเชนะครับล่าสุดรายงานข่าวบอกว่าข้อเสนอของเรอัลมาดริดที่ยื่นให้เอ็มบัปเป้พิจารณาในตอนนี้ครับต่ำกว่าที่เขาเคยได้รับจากเปเชเป็นอย่างมาก ขณะที่เชื่อกันว่าข้อเสนอสัญญาใหม่ที่เปเชพร้อมเปย์ให้กับเอ็มบัปเป้นั้นอยู่ในเรทที่สูงถึง สามสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ต่อปีเลยทีเดียวครับให้มากเข้าไปอีก รายงานก็บอกว่าเรอัลมาดริดไม่ต้องการทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรลงมาแม้ว่าข้อเสนอที่ยื่นให้ไปจะทำให้เอ็มบัปเป้กลายเป็นผู้เล่นที่มีรายได้สูงที่สุดของสโมสรก็ตามนะครับแถมสื่อยังอ้างแหล่งข่าวที่มาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ต้องการจ่ายค่าเหนื่อยสูงกว่าจูดเบลลิงแฮมแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์อย่างมีนัยสำคัญซึ่งทั้งสองคนอย่างวินิซิอุสแล้วก็จูดเองมีรายได้สุทธิอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านปอนด์ต่อปีแค่นั้นนะครับอือหือ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามแหละสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณอยากจะไปที่เรอัลมาดริด คุณต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอย่างมหาศาลจากที่รับอยู่กับเปเชเท่านี้ เองต้องลดลงมาเพราะว่าบางทีเนี่ยบางสโมสรเขาไม่อยากจ่ายเกินเพดานค่าเหนื่อยนะอย่างเป็นนัยสำคัญด้วยนะครับโอ้โหนั่นอะไรก็ต้องมาตาม ถ้าคุณอยากไปเรอัลมาดริดคุณต้องยอมลดอีโก้ของตัวเองลงมาลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาลดเม็ดเงินนะครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับอยู่หรือว่าไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับอยู่เปเชต่อหรือคุณจะไปเรอัลมาดริดหรือคุณจะไปลิเวอร์พูล